กรีนสมาร์ทเทคนะครับ วันนี้มีเป็นชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ เซตนี้เป็นเซต600 วัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับ ปั๊มเป็นของ LVTOPSUN นะครับ แผงเป็นของ Suntech นะครับ 340 โพลี half cell นะครับ ในเซตก็จะประกอบให้ประมาณนี้นะครับ สายไฟ 50 เมตรนะครับ ฝาบ่อนิ้ว 2 นะครับ มีแท่งกาวนะครับ มีสายดึงปั๊มนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ในตู้นะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ มี surge DC มีสายกาวนะครับ มีแท่งกาว แล้วก็มีโซลาร์เซลล์เข้าหัวให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น control ประกอบตู้ให้อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายสลิงดอกไฟถ้าลูกค้าอยากได้เชือกก็แจ้งได้นะครับ ฝาบ่อสายไฟ 50 เมตรต่อให้แล้วนะครับ ท่อตรงนี้เป็นนิ้ว 2 นะครับ 60 เมตร ตี 600 วัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับ ลงบ่อ 4 นิ้วขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ดูดลึกที่ 42 เมตรนะครับ รับโวลต์ DC ที่ 30 จนถึง 96 โวลต์นะครับ อันนี้ เป็นสเปคของปั๊มนะครับ ทีนี้แผงจะเป็นโพลีฮาฟครับของ Suntech ตอนนี้ของแท้แน่นอนนะครับ Suntech แท้ๆนะครับถ้าของร้านขายโพลีฮาฟสวยนะครับ น้ำหนักได้เลยนะครับ อลูมิเนียมหนาครับ อันนี้จะเป็นสเปคแผงครับ 340 โพลีนะครับ โมเดลเป็น STP 340 นะครับ A-A72 นะครับ จะเป็น half cell ครับ half cell ก็จะมีนี่ครับ แบ่งครึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ half cell Suntech นะครับ เซตนี้นะครับ ชุดประกอบติดตั้งเองนะครับ ราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับ เช่นนี้มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 950 บาทนะครับ 950 บาทจัดส่งทั่วไทย มีบริการ เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือโอนชำระก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียด ใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบรีวิวสั้นๆเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ